ทำไมถึงต้องเป็นเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก Fortron และน้ำมันเบรก Fortron Super ดอท สี่ครับพี่
บอกได้เลยครับว่าที่เราต้องใช้เครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกของ Fortron พร้อมกับน้ำมันเบรกของ Fortron นะครับผมแน่นอนครับคือเพิ่มในเรื่องของความมาตรฐานในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกให้ครบทั้งระบบแบบจบจริง ๆ เลยครับผมเพราะว่าในปกติแล้วในยุคก่อนๆที่เราต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับผมที่ช่างเราจะต้องใช้เหยียบย้ำใช้คนหนึ่งสองคนเนาะในการเหยียบย้ำเหยียบย้ำใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ครับตัวเครื่องมือตัวนี้จะทำให้มาตรฐานขึ้น ไม่ต้องใช้เหยียบย้ำอีกต่อไปแล้วนะครับผมเพราะตัวนี้ครับเราจะเติมน้ำมันเบรกเข้าไปในตัวเครื่อง และดันน้ำมันเบรกเข้าไปในตัวของกระปุกน้ำมันเบรกนั่นเองครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเบรกเก่าออก เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับพูดง่ายๆเลยว่าหลักการคือเอาน้ำมันเบรกใหม่เข้าไปแทนที่น้ำมันเบรกเก่าแบบครบนั่นเองนะครับผมโดยที่ไล่ทั้งฟองอากาศไล่ทั้งสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ในระบบเบรกให้ออกมาเลยพร้อมกับน้ำมันเบรก ดอท สี่ของเราเป็นน้ำมันเบรก Fortron Super ดอท สี่ Blue Plus นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้ครับจะให้การทนความร้อนที่สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศานะแล้วก็ดูดซับความชื้นได้ต่ำเพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับบ้านเรามากเลยเพราะบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่ร้อนชื้นนะครับผมกลางวันร้อนกลางคืนชื้นดินคายความร้อนนะครับผมเกิดเป็นพวกไอน้ำนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับน้ำมันเบรกของ Fortron เราเนี่ยจะช่วยได้เลยนะครับผมทำให้การเบรกดีขึ้นนุ่มขึ้นหยุดขึ้นและมั่นใจทุกครั้งในการเบรกครับผม